ได้แล่นจักโตหั่น
ได้สามตัว
ป้าได้ถึงสามโตพุ่นน่ะ
พอแล่นห้าหกตัวไปได้มัน
เอามาบ่ไรนะ พักละ ป้าโตเคิงนึงเลยน่ะ กระเพิงนึงเลยเด้ เพิ่นตัดเอา พักหมดนี่เนาะ อื้อหือเขียวคัก กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนนะสบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ยามเช้ามื้อนี้สอนก็ออกมาให้ออกมาหน้าคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมามื้อนี้สอนไว้จะอัน ไปปุแตงนะพ่อแม่พี่น้องแตงโมหรือว่าแตงกิ่งนะปูอยู่ตามอันกลางไห้นะปูไว้กินยามยามดำหน้าหรือว่ายามลงหน้าพุ่นละพ่อแม่พี่น้องเพื่อมันจะเป็นกระเพาะแห้งได้ เพราะว่าอันแตงกะบีลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่วยแตงกะสอนขอน้ำอันขอน้ำอีป้ามาปุนะ เพราะว่าอัน ปุเธอนึงแล้วมันตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุไหม อันนี้จะเป็นหน่วยแตงได้มีหน่วยมาพักแน่แล้วก็หน่วยแตงโมหน่วยแตงกิ่งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุกะถือว่าน้อยเดียวนึงก็แล้วแล้วมันมีหลายไปเลยนะพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวจะสอนสิไปหาปุอันเครื่องให้ของฟังอยู่ให้อยู่หน้าก่อนพ่อแม่พี่น้องอันเขาเจ้าปุนะเมียน มาซิลี่หรือว่ามาแตงแตงกิ่งแล้วก็ มา มาพักมาอูบนะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ แล้วก็พี่เลี้ยงนำ แล้วก็เพิ่แต่สอนมีมีสอนมีแต่แตงโมแตงกิ่งมีเสื้อไปปลูกอะถือว่าปลูกสำนีก็เอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกพอได้เฮือนลูกสาวไว้กินยามนั้นนะไปเดี๋ยวสิไปปลูก หน่วยแตงก็เดี๋ยวมันสิสายเดี๋ยวมันสิแดดฮ้อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สอบไปหากินหาอยู่อีเดี๋ยวไปก็น้อยนี่อันนี้จะเป็นไฮสอนนะพ่อแม่พี่น้องนั่นนี่ ยังมีหืออยู่นะ โหก็ยังไม่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าสอนยังปลูกมันต้นเสียหญ้ามันต้นยังมีว่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สอนก็สิหาปุไปทำหมดนี้ละเบแตงกะ เดี๋ยวสอนก็สิได้ปุก่อนให้ก็ถือว่ากลางเติบพ่อแม่น้องฮอดปู โหแควเพิ่นแล้วก็ยังมันเฮ็ดเดี๋ยวสอนสิปุแม่น ปุแม่นแล้วสอนสิปุแตงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุกับปุเบแตง แตงกิ่งแตงกว่า บุแบบนี้แหละ หญ้ากระป่งหมดละ อืมหญ้าก็เริ่มขึ้นละ สองสามมือก็อ้อแหละ แตงกิ่งแตงกว่า อันนี้เป็นมะผัก นี่ตอนนี้สอนกระปุหน่วยแตงหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าบีโทไปเลยได้เพราะว่าหน่วยแตงมันน้อยนะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าบีโทก็เอาปุซ้ำพอได้กินนั่นละ เดี๋ยวเธอหน้ายังมาปุใหม่ขอหน่วยแตงน้ำเขาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็ขึ้นมานะแต่ปุอันแตงรูปุแตงโมนะสอนก็สิได้ไปหาตัดหวายก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้แดดแดดเลยตอนเช้านะคือคืออยู่พ่อแม่พี่น้องคือฝนจะตก ปัดเทงมาเทงมาสายๆมาแล้วก็แดดอะไรนะสอนปุน้อยเดียวมันก็ขึ้นมาเพราะว่ามันฮ้อน วันนี้สองก็สิได้ไปหาตัดหวายมาอ้อมเสื้ออันแล่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นโทรมากินนี่นะพี่น้องได้เล่นมันตะป้าพี่น้องนะเพิ่นเฮอสะสอนนั่น ไปหาตัดหวายท่าเพิ่นจะแกงเซินนะเพราะว่าเพิ่นเมื่อส่งเครื่องแต่บ้านเดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งอันแล่นเพิ่นจะสอนละ เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นจะสอนตัดหวายท่านะเดี๋ยวเพิ่นก็มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสอนสิไปหาตัดหวายก่อนมานี่โอ้หาตัดแถวกลางเดินนี่ละบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิไปก่อนเนาะ ก็ว่าอยู่โซนกับป้าโด่งก็น้อยดีพ่อแม่พี่น้อง อื้อหือก็ได้อยู่บ่เนาะเพราะว่าเขาตัดตลอดนะ เอาบ่ดีน้อยก็น้อยเลย บีเอาก็บีมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำทั้งหมดเลย ส่วน นี่ เบิ่งเบิ่งอีดอนหน่อย โอ้ยเหลืองน้อยเนาะ ก็ได้ ก็ได้ดวงน้อยนึง มาฮอนนี้พ่อพี่น้อย โกนี่คือสิโด่งง่ายอยู่ดอก โอ้หอนเด้ โอ้ยวายก็มีแต่ดวงน้อยๆทั้งหมด เดี๋ยวสอนสิตัดอีกก่อน ทางวัดเพื่อขี่รถจักรมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โซนก็มาแล้วจะตัดหวายกะได้สาม สามโดงน้อย นี่ เก่งซื้อ ซื้อเล่นอันนี้บ่
อืม
บาโต นี่เป็นเสื้อหัวรถมันคือสิตัวใหญ่นะแม่พี่น้อง เดี๋ยวโซนสิไข่ผมก็ โอ้หมานบ่ขึ้นป้ารอบนี้นะ ฮะ
งานคู่มือ
ได้เล่นจากตัวฮัน
ได้สามตัว
ป้าได้ตั้งสามตัวพุ่นนะ
อืม พอแล่นห้าหกตัวไปได้มัน
เอามาบ่ไรนะ
อืม
เออ นี่เพิ่นก็ได้เอามาพระเฮาทางบ้านพร้อมพ่อแม่พี่น้อง นี่ แกงสวายกินวายก็สามดู เดี๋ยวสิไข่เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะสอนเดี๋ยวเอาไปพักละ ป้าตัวเคิงนึงเลยน่ะ กระเพิงนึงเลยเด้ เพิ่นตัดเอา กระเพิงนึงน่าจะจงไว้เฮิรนบ่ บ่เฮ้ยกระเพิงนึงจะจงไว้เฮิรนบ่ เหลืออันนี้นั่น กระเล่นบ่ตัวนี้นะ
เออกระเล่นคอยมากิน
กระเล่นน้อย วันนี้สอนก็สิได้พักก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ ถือว่ากระเพิงนึงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระเพิงนึงเดี๋ยวป้าไว้เฮิรนบ่เฮ้ย ป้ากระเพิงนึงเพิ่นป้าไว้อยู่บ้านนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกระเพิงนี่เอามากินอยู่หน้านะ เพราะว่าเพิ่นเมื่อส่งเคิงกับเพิ่นมาเดี๋ยวสอนก็สิได้พักก่อนมานี่ ป้าโต คือสิตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งในตีนมันนะ อือเท่าตีนมันนี่ก็อิ่มละ เฮ้ยมานบ่หืม พักหมดติบ่ พักหมดนี่เนาะ เธอกระตุกด้วย แกงจะพักกำพูเนาะเฮ้ย เฮ้ยจะไปเอาผักกำพูมาบ่เฮ้ย
บ่
เอาผักกำพูมาก็แซ่บละแกง ไอ้ก้อยกินคือสิแซ่บเนาะตัวใหญ่นี่ ก้อยเล่นก้อยเล่นโอ้ยตกแล้วเนาะ ช็อตที่นี่ ขาปงมันเยอะเลย ขาจนพันเบี้ยเฮาเลยเนี่ย โอ้ยตกละเสียดาย มีทื่อขี้ดินเก็บเลย อือหือ แล้วล่ะ เดี๋ยวสิได้ไปปรุงเครื่องก่อนมานี่ โอ้ได้หลายเติบได้ นี่ตอนนี้ค่อยกับพักแล้วล่ะถือว่าได้หลายเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเครื่องนึงนะ เดี๋ยวสอนสิได้ตำมาคีบแล้วก็สิได้ค้างหม้อปรุงเครื่องก็ยังค้างหม้อขึ้นพ่อแม่พี่น้อง ซื้อเกลือปิงโน่ เขาเบอร์กับประวัติเพิ่นเอามาแต่บ้านเลยนะ เสื้อหวายสามโดงแม่น หวายสามโดงลิฟต์เฮาแล่นนี่น่ะเฮ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแล่นได้บักหลายเนาะ โอ้มันนี่บุญปะมีได้กินแกงเล่นไม่ได้ไปป่ากะ <laughs> เดี๋ยวสิปรุงเครื่องก่อนมาปรุงเครื่องก่อนมัน นี่คือ ทุบลงไป โหเทมน้ำ แต่เพิ่งจุดนี้แล้วยังตำมาคิดนะ นี่เดี๋ยวสิได้ตำมาคิดก่อนมาเนี่ย เดี๋ยวตำมาคิดก่อนมานี่โอ้ยตกแล้วเพราะมีแต่แนวตกทั้งหมดปะนี่ อืม มาคิดกะ ซื้อประมาณนี้แหละ
มันเลย
เขาเบอร์แล้วยังซื้อได้ พอ เดี๋ยวสิเอาไปค้างก่อนบัดนี้ ปรุงเครื่องแล้วเรามาค้างก่อนบัดนี้ ตั้งไฟให้มันโพดขึ้น สุกๆไวๆ ขลุ่นก่อน โคมันสุกก่อนคนเลย ยังเอานั้นมาเสิร์ฟ ตำข้าวเบอร์เสิร์ฟน้ำอีพอได้สูตร ได้สด ตำน้ำเสิร์ฟ เสิร์ฟปลากระพู เสิร์ฟผักอีเลิศ นี่หลังจากที่เราค้างหม้อไปเลยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราสิมาตำผักกำพูว่ามันเสิร์ฟ ตำเสิร์ฟเดียวกับข้าวเบอร์นะนี่ เดี๋ยวสิตำก่อนมัน เดี๋ยวสิแซ่บมือ ตำมาคิดกินนี่แล้ว โคกกะ เจ๊เจ๊หมาดอยเอาไหม กำพูหากระโปรงใหม่ๆหมดเลย กำพูรู้พักอีเลือดนี่ละหลายคนก็เอิ้นมีคือเดียว เขาเบอร์ เขาเบอร์เข้ามาเฮา ทางอีพอมันก็ใบหวายซื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง ส่วนก็ตำข้าวเบอร์ท่า เฮ้ยปอนเอาหวายซื้อเลย ยังสุกไว้ เดี๋ยวสิตำก่อนมันนี่ พอเพิ่นเอา หวายซื้อละ หากซื้อได้ เดี๋ยวส่วนสิได้ตำข้าวเบอร์ก่อนมัน เละเด้อบ่ได้ เฮ เฮอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอละเดี๋ยวสอนสิไปกอยน้ำแล้วเอาเสื้อก่อนบัดนี้ เอาน้ำก่อยก่อน ก่อยหลายๆนะ ก่อยหลายพยายามมันเฮ เฮทางอันคุกคุกขี้เตะ เดี๋ยวไปซื้อหม้อก่อนมัน อื้อหือเขียวคักเลย ก่อยอีกเทื่อนึง ซื้อมันสีเขียวๆน้อยนึง ซื้อหลายน้ำสูตร มันจะเล่นทุ่มน้ำผู้ น้ำทุ่มเล่นผู้ กระล่นก็มัน อันนี้ก็ถ้าถ้ามันพดแห้งๆก็มัน หวายกับอีพอมันเซอร์ละ โอ้ยยังมีเขียวคักอยู่บัดนี้ก็ ถ้ามันพด ว้าฟังเสียงพด ไฟก็ลุกได้ใหญ่ นี่ อือหือ ขลุ่นก็คือสิสุกแล้วบัดนี้นะทุกคนเลย เดี๋ยวซอนก็สิได้ซิมมันก่อนนะเพราะว่าจึงนะครับสิได้ปรุงละโอ๊ย คือมักจะวำแท้เนาะ ซิมน้ำมันเลย ซิมก่อน อือหือสุดยอดซิมคมน้อยนึงสวายแล้วกะ ไปไปที่เฮาสิได้ปรุงไปกินก่อนนะเพราะว่าแต่ละคนก็จะกินข้าวได้เขาอีพอกับน้องชายกะขึ้นมันตะปูมันต้น เดี๋ยวเฮาก็สิได้ปรุงก่อนมานี่ เดี๋ยวตัวกะ ตักเลย เขาบอกว่าเป็นตักเลยได้ อือหือ ครึ่งหม้อน้อยเนาะ กินพุ่นบ่ ตักก่อน เทาะเอาไปเลยมัน ปรุงลงกระเทาะเสื้อ
จะบาไหม จะชอบบ่
มาเดี๋ยวเทาะเอง มันสิฮ้อนซำเลย ป้าแกงแลนไม้ปี <laughs> ไม้ปีบ่
ชอบไหม
ตักลงเลย ป้าล้นล้นแล้ว น้ำมันสิล้นแล้ว ตอนใหญ่ เต็มเลยไปเดี๋ยวสิเอาไปกินก่อนมานี่ มามามา กินข้าวทุกคน ข้าวทิ้งแกงแล่นสวาย ทั้งแกงทั้งอ้อมโลด
เอาไปชูเพิ่นเจ้าขา
อืม อืม ตอนนี้ แซ่บบ่พอ อีพอมันจะกินต่ออาหารดอก อันนี้จะกินมันจะป้าเลยนะแซ่บอยู่บ่
แซ่บเด้อ
ไปกินมันแต่ป้าเนี่ยเด้ ตอน ตอนแรกเลย
อ่านพอจีโตและน่าทำ
อืม เราทำไม่ได้บ่
น่าทำโต
มาไล่บ่
อืม
อืม มาไล่ของท่านไหมล่ะ
คือเส้นแหวเนาะ
เดี๋ยวปะ
ทำเรื่องง่ายๆเป็นโกนให้แห้งเพิ่ม แล้วไปเป็น
อันทวนน้อยเพิ่นมีหมาไม่ได้กิน
พยายาม
เขาก็มือเลยเพิ่น
เขาเก่งอยู่เพิ่นบ่
นะเขาก็เจ้า
ทำอัดขายแล้ว
ดื่มน้ำมันสูด
อัดบังไฟโอ้
นั่งอยู่นี่ก่อน
ฟาดมากพวก ว่า สะอาด
นี่ตอนนี้ซุ่มก้อยกับพายได้กินข้าวกินน้ำอิ่มนะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ได้กินอาหารดีอยู่ได้เพราะว่าบ่ว่าเพิ่นได้ของมาจากป่านะได้แล่นเพิ่นเอามากินอยู่หน้านะครึ่งนึงก็จงไว้กินอยู่บ้านแน่ทุกคน เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นป่ารอบนี้ได้อัน แล่นสามโตพี่น้องนะทุกคน เดี๋ยวเลิกอะรอเบิ่งอยู่ในซ่องเพิ่นละทุกคนเลยถือว่าคลิปนี้เอาสำนี้นะเดี๋ยวพบพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อ